สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามาเฮ็ดกับข้าวกินง่ายๆ กันจ้า ปลาแซลมอนย่าง แล้วก็สิมีข้าว แล้วก็สิมีอันนี้จ้า มุกสิใส่อันซีวีด สาหร่ายจ้าพี่น้อง นี่ ใส่ไปเลยนะจ้า ใส่ข้างๆ จ้า กินเล่นนะ มันก็แซ่บดีคือกันจ้า มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ มื้อนี้บ่ได้กินของแซ่บ มื้อนี้เป็นทรงบ่อยากแหมจ้า ปกตินี่สิอยากกินของแซ่บตลอดเลยนะ แต่ว่ามื้อนี้ลียาว่ามามีอยากกินข้าวคลุกปลาแซลมอนใส่ซีวีดพะนะว่า ก็เลยเฮ็ดให้ลียากิน เฮ็ดเสร็จแล้ว เอ้า มันคือหอม มันคือเป็นตาแซ่บแท้ซั่นดอก บัดนี้ฉันก็เลยอยากกิน ก็เลย <laughs> โอเค กินนำลูกดีกว่า ลูกกินแล้ว เฮ็ดให้ลียา อลิสกินพิซซ่า คาลีกินไข่พะโล้ สามเมนูจ้ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณแม่ก็สู้ต่อไปค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว เด็กน้อยกินข้าวเสร็จแล้วก็พี่น้อง อันนี้หนังปลาเขาบ่กิน มุกแกะเฮ็ดให้ แซ่บ ดีหลาย บ่รู้จักของแซ่บ ป้อนข้าวเด็กน้อยเลิกโรงเรียน ผู้ใดมักกินท้องปลาแซลมอน สถานการณ์บ้านเฮาเป็นไงพี่น้อง เค็มๆ มันๆ เนาะ สถานการณ์บ้านเฮาน่ะ เค็มๆ มันๆ มืดมัด เบิ่งหลายเสียหัว บ่มีหยังได้ดังใจเฮาดอกจ้า เพราะว่า บ้านเฮาบ่แม่นบ้านป่าเมืองเถื่อนนะ เฮ็ดหยังก็ต้องมีขั้นมีตอน ต้องฟอลโลว์โน่นนี่นั่น เข้าใจอารมณ์อยู่ จะทำแบบมาลีไม่ได้นะคะ จะมาปล่อยเฟกนิวส์รายวันไม่ได้อะ สิคุยกับมาลีก็ประสาทแดกนะคะ ต้องปิดช่องมาลีไปก่อนค่ะ แนวใดบ่แท้ มาลีจะรายงานให้หมดเลย พอดีว่าเขาอาจจะโดนสั่งมาหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ หรือว่ามันอยู่ในกรรมพืชของมาลีเองนะคะ แต่นางก็กล้านะ เรื่องบ่จริงก็กล้าเว้านะ โดยที่ไม่สนว่าใครจะเอามาด่า ล่าสุดว่าบ้านเฮาบ่มีน้ำใจ สิเอาทหารมารักษา สิเอาคนป่วยมารักษาบ้านเฮาพะนะ เจ้าของเอาระเบิดลงโรงพยาบาลเขา โอ้ย แล้วบ่คิด สมองก็บ่คิดจักหน่อย ก็สิด้านกว่ากระดาษทรายอยู่ เจ้าว่าบ่ <laughs> โอ้ย หมดหลาย เบิ่งเจ้าของนะ เอาระเบิดลงบ้านเขา โรงพยาบาลเขาก็พังเบิดแล้ว เหลือแต่เมรุนะบัดน่ะ เอาไปลงเมรุพุ้น เจ้าว่าบ่ แต่เมรุก็อย่าเอามาเถาะ เอาไปบ้านผู้ใหญ่ฮุนเซนพุ้น เอาไปรักษาอยู่พุ้น หรือให้ลาวเอาใส่เครื่องบินลาวพุ้น เอาไปรักษาอเมริกาพุ้น ลาวไปชื่นชมพ่อใหญ่ทรัมป์หลาย บินตรงส่งอเมริกาพุ้น อย่าเอามาบ้านเฮา แต่คนบ้านเฮาก็ได้ถ่าเบิดมื้อเบิดค่ำ ส่วนสิได้พ้อหมอ หมดหลาย